สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ เช้านี้จะพาไปทานกระเพราครับ แต่เป็นกระเพราที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าแม่ค้าเนี่ยให้ลูกค้าทอดไข่กินเอง แถมให้ฟรีด้วย ที่ร้านเจ๊ปูหมู่ 8 กะเตี๋ยวกะเพราตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนพรหมประเสริฐ เทศบาลเมืองชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท เพิ่งย้ายร้านมาจากบ้านหมู่ 8 ตำบลหาดท่าเสา อำเภอเมืองชัยนาท ที่เปิดมาแล้ว 5 ปี และเพิ่งมาเปิดขายในตัวเมืองชัยนาทได้ประมาณ 1 ปี ขายดีมีลูกค้าเต็มร้าน แต่พี่ปูเจ้าของร้านต้องทำอาหารคนเดียว ทั้งก๋วยเตี๋ยวและข้าวผัดกะเพราทำให้ไม่มีเวลาทอดไข่ดาวให้ลูกค้า พี่ปูจึงตั้งจุดให้ลูกค้าทอดไข่เองตามอัธยาศัย และให้ไข่เบอร์ 2 ฟรีวันละ 2 แผง ยอดขายเฉลี่ยต่อวันสูงถึง 15,000 บาท นี่ครับ ป้ายจุดทอดไข่ เชิญลูกค้าทอดตามอัธยาศัยฟรีค่ะ ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมาก ไข่ฟรี 2 แผงหมดเกลี้ยงทุกวัน ซึ่งตอนนี้เริ่มมีร้านที่ชัยนาทมีจุดทอดไข่ฟรีเลียนแบบ เรามาคุยกับคุณพัทรนันท์คนซื่อ หรือพี่ปูวัย 34 ปีเจ้าของร้านกันครับ สวัสดีครับพี่ปูครับ ชื่อร้านเก๋มากครับผม เจ๊ปูหมู่ 8ก๋วยเตี๋ยวกะเพราก๋วยเตี๋ยวนี่หมายถึงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ มีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือมันก็ดูแบบเก๋ๆกะจะได้เข้ากับกะเพราด้วยอะค่ะ
พี่ปูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงมีจุดให้ลูกค้าทอดไข่ดาวเองฟรีทำมาเกือบปีแล้ว
เราทำคนเดียวอะค่ะจะไม่ได้จ้างลูกน้องมาทำด้วยคือก๋วยเตี๋ยวกะเพราคือเราก็ทำเองหมดเลยทุกอย่างแล้วลูกค้าสั่งไข่ดาวสุกบ้างไม่สุกบ้างอันนี้เราก็ทอดไม่ทันมันช้าค่ะแล้วเหมือนกลางวันคนก็จะมาพร้อมๆกันนะคะก็เลยว่าเออให้ทอดฟรีไปเลยดีกว่าทอดเองประมาณเนี้ยค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าพี่ปูมีไข่ดาวให้กับลูกค้าได้ทอดไข่กินเองฟรี 2 แผงเท่ากับ 60 ฟอง เพียงพอกับลูกค้าไหมครับ
สองแผงเพียงพอไหมไม่พอค่ะ <laughs> จะหมดประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยค่ะแต่เสาร์อาทิตย์ก็จะหมดไวไวกว่านั้น
ต้นทุนการให้ทอดไข่ดาวฟรีอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ต้นทุนก็ไข่ก็แผงละ120นะคะแล้วน้ำมันนี่นะคะแก๊สแล้วก็กระดาษที่ใส่ไข่ให้อีกก็อยู่ละ300กว่านะคะวันหนึ่ง
แล้วมีลูกค้าที่ใช้ไข่ไก่ฟรีมาทำเมนูอื่นไหมครับ
บางทีเรามีใบโหระพาที่กินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะลูกค้าก็เอามาใส่เจียวทอดไปแต่ว่ามันก็ดีอย่างนะคะเหมือนเวลาลูกค้าที่รอเราเนี้ยเขาก็จะมีกิจกรรมได้ทำเขาก็จะมาถึงเขาก็สั่งข้าวแล้วเขาก็จะไปต่อแถวทอดไข่กันก็จะเหมือนค่าเวลาเขาจะรู้สึกว่าเออไม่นานเนาะอะไรเงี้ย
ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ถามฟรีเหรออะไรเงี้ยไม่เก็บตังค์เลยเหรอเขามาสั่งข้าวแล้วบอกว่าไข่ดาวด้วยครับไข่ดาวไม่มีนะคะมีแต่ทอดฟรีข้างหลังได้เลยค่ะบางทีเขาก็งงนะคะ
ผมอยากรู้ว่ามีลูกค้าที่หัวหมอไหมครับ แบบสั่งข้าวเปล่า แล้วไปทอดไข่ดาวกินเองฟรีอ่ะมีไหมครับ
มีลูกค้าสั่งข้าวหนึ่งจานค่ะมากันสามคนทอดไข่หกลูกเราก็เห็นนะคะแต่เราก็แกล้งๆทำเป็นไม่เห็นกลัวเขาจะเขินนะคะ
พี่ปูรู้สึกยังไงบ้างครับกับการมีน้ำใจที่ให้ลูกค้าเนี่ยไปทอดไข่ดาวกินเองฟรี
ก็รู้สึกก็ดีนะคะมันก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร
ยอดขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งข้าวด้วยก๋วยเตี๋ยวด้วยก็ประมาณ15,000ได้
สำหรับคนที่อยากจะไปทอดไข่ฟรีนะครับของร้านเจ๊ปูหมู่8กะเตี๋ยวกะเพราของพี่ปูเจ้าของร้านที่ทั้งสวยและก็รวยน้ำใจก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ รัก ไม่ต่างจากผัดกะเพรา แม้เป็นเมนูเก่าแต่เราทานได้ไม่เบื่อ มีอย่างนี้บ้างดิให้เป็นไวรัลหน่อย ชอบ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 